ยินดีต้อนรับสู่เกมอะไรเนี่ยชื่อเกมอะไรจ๊ะ เอ่อไอซ์แลนด์อะไรสักอย่างอะนะคะไอซ์แลนด์ เออเออ Shining Iceland มั้งเออใช่ใช่ใช่อ่ะมันก็พอพี่เข้ามาก็จะเจอ สามตัวเนี้ยนะคะ <laughs> อ่ะโอเคมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าสีชุดนะคะมันบ่งบอกว่าพี่จะต้องเล่นตัวนี้ เออก็โอเคนะโอ้สวยอยู่ โอ้สวยอะชอบชุดอะค่ะเป็นนักเวทค่ะ เจ้าเข้ามาอาคีนักเวท อ่ะ เบนโตโมนาคือใคร <coughs> อย่างพี่มอรี่ก็ต้องมอรี่ดอลลี่อยู่แล้วอะ อ่ะลองเล่นดู ไม่รู้นะ ว่าจะสวยหรือเปล่า เอ้ยแต่ดูจากภาพแล้วแล้วก็ดูจากค่ายเกมที่เขาผลิตเกมเนี้ย มันคือค่ายเดียวกับอันนี้หรือเปล่า กับพวก ลาเพรสเอ็มหรือเปล่าไม่ได้กัน ซูมซูมซูมได้หรือเปล่า ต้องดูความสวยงามของเกมก่อน เราต้องเช็คฟังก์ชันโอ้ซูมได้ โอเคโอเคซูมได้สวยสง่าเลยนะคะ ดูสวยสง่าแล้วก็มีความ นิ่งในตัวเองมากมาย เขาเรียกว่าเป็นแบบว่า ราชินีอะค่ะรับทั้งหมดจ้าโอ้ เกมพวกนี้นะมันก็จะพาเราไปให้เราแบบเก็บเลเวลเสร็จแล้วเราก็จะต้องไปเข้ากิลเข้า เฟรมอะไรพวกนั้นน่ะ แล้วก็ไปตีบอส ใช่ไหม มันก็จะเป็นแบบนี้มาตลอด อ่ะคุยกับติวเตอร์ เฮ้ยแต่ภาพสวยอยู่สาวๆอ่ะค่ะอุ้ยตายแล้วภาพน่ารัก เออเออน่ารักน่ารัก ถ้ามันมีคำว่าสันติขึ้นอย่างเงี้ยใช่แน่นอนโอ้พระเจ้าสลามโมโหทำไมหน้าตาแบบว่าน่ากลัวแบบบนความโหดร้ายที่ซ่อนอยู่ภายในอย่างมากมาย เจ้าจะผ่านข้าไปได้เจ้าจะต้องข้าม เดี๋ยวก่อน เออเออ <laughs> พี่ว่าแล้ว อย่าอย่าอย่าตีข้าเลย เออตายน่ารักเออตายแต่ทำไมน้องไม่เป็นสีชมพูอ่ะมันควรจะเป็นสีชมพูนะ พี่บอกแล้วว่าถ้าจะให้พี่อ่ะมานั่งเล่น มันก็ควรจะเป็นสีชมพูมากกว่า น้องมีความโหดร้ายผสมกับความน่ารักเพราะฉะนั้นทำไมพี่ยังเก็บของไม่ได้อ๋อมันเก็บให้อัตโนมัติเหรอว้ายตายแล้วคาถาสวยจุง คาถามีความอ้าวแล้วทำไมมันไม่เปลี่ยนวะ ทำไมคาถาพี่มันไม่เปลี่ยนรูปทรงล่ะก็พี่ใส่แล้วไม่ใช่หรอ เดี๋ยวก่อน งงไปหมด รับทันที สลาม ตอนนี้พี่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่เขียนว่าหนูแคนดี้นะคะ เซิร์ฟเวอร์สิบห้า มันน่าจะมีการเปิดมาพักหนึ่งแล้วล่ะ แต่ดูจากชื่อของเซิร์ฟเวอร์มันก็เชิญชวนให้พี่ต้องเล่นหนูแคนดี้ไง อุ๊ยตายแล้วพี่ชอบ น่ารักจัง เออเว้ยเฮ้ย น่ารัก คือชอบเกมที่มันสามารถซูมได้อะ คือ
ใครคือตัวโชค
แล้วตัวละครมันก็น่ารักด้วยอะนะคะ เออ ก็นับว่าในปีนี้ก็โอเค อย่างลูน่าที่พี่เล่นน่ะ คือพี่จะฉุนเวลาต้องไปแย่งบอสกับเขาไง แล้วพี่ก็กากใช่ไหม พอไปแย่งบอสกับเขาก็โดนเขาฆ่ามาก็จิตตกหน่อยอีก แต่ยังไงมันก็พ้นเกมแบบแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี งี้เป็นไม่ได้หรอก มันก็ต้องเล่นใช่ไหม <coughs> แล้วก็เล่นไปเสร็จแล้วก็ต้องแต่งงาน พอแต่งงานแล้วเราก็จะ
ก็เป็นนักผจญภัยที่
อัพเลเวล อัพเลเวล คือชุดมันไม่เปลี่ยนตามนะสาวๆ โบนัสพาหนะ เปิดใช้ โอ้พระเจ้า พี่ได้น้องแมวซุกซนมาค่ะ ว้าว เฮ้ย แต่ว่า ทำไม มันน่ารักก็จริง แต่มันต้องเป็น ก็โอเคนะ แต่ก็ควรจะเป็นสีชมพูนะจ๊ะ ก็ไม่เป็นไรหรอก เป็นเรื่องมากนักเลย เขาอุตส่าห์ทำเกมสุดน่ารักมาให้เราเล่นก็เล่นไปอ่ะนะ ชอบค่ะชอบ ใช้ได้อยู่ พี่เล่นเกมมาเยอะ แต่ไม่เก่งสักเกมไง
โชคร้าย เรียน skill ใหม่ได้แล้ว
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้ามันจะเก่งได้ มันก็ต้องเติมตังค์แล้วพี่อะ ไปไปกับตุ๊กตาหมดแล้ว ยังไม่มีทางเลือกมากนัก ซามูไรเสาไม้ เห็นว่างาน
ไปเที่ยวกับสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักของคุณเลย ต้องสนุกแน่
คือพี่อะสงสัยอย่างหนึ่ง คือมันจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อต้องใส่ชุดคอสตูมอย่างนั้นหรือเปล่า นี่อะไรจ๊ะ อ่ะลากก็ลากนะ
ๆแสงสว่าง
สำรวจ เดี๋ยวก่อนพี่จะ โอ้พระเจ้า สวยเหมือนกัน เดี๋ยวพี่จะดูไอ้นี่ว่ามันมีมอลตรงไหน พี่ยังไม่เห็นชุดคอสตูม ไม่เห็นอะไรเลยนะคะในเกมนี้ แต่ว่าชุดที่ใส่อยู่มันก็โอเค ก็คือสวย น่าเล่นตรงนี้แหละ สีชมพูเนี่ยมันดึงดูดได้ทุกอย่างนะคะ ในการเล่นได้ น้ำแข็งเหรอ พี่ก็ควรที่จะอัพน้ำแข็งใช่ไหม เออ ก็น่ารักดีนะ โอ้ตายน่ารัก โอเค อยากได้ มีความอยากได้พอสมควรอยู่ น้องเป็นกระต่ายหรืออะไรเฮ้ยจริงๆมันไม่ใช่น้องไม่ใช่กระต่าย น้องน่าจะเป็นจากการวิเคราะห์จากพี่มารี น้องจะเป็นตัวไดโนเสาร์อยู่ตรงกลางแล้วก็เป็นไดโนเสาร์สีชมพู ที่มีพอมๆอยู่ที่เท้าอยู่ตรงข้อเท้าด้วย จากการวิเคราะห์แล้วก็มีความน่ารักที่พอที่จะเล่นได้ มีความที่อยากจะได้อยู่เหมือนกันเพราะงั้นโอเค มันก็โอเคนะเพราะสีชมพูมันดึงดูดไง ไป เฮ้ยแต่ถ้าเกิดพี่ใส่อันนั้นอันนี้พี่ก็จะไม่ได้ใส่ถูกไหม เออ ตามนั่นแหละ อ่ะทำ quest ต่อไปนะคะอ่ะค่ะก็คือประมาณนี้ถูกไหม ก็มันก็จะได้สแลมมาตัวหนึ่ง แต่ว่าควรที่จะเปลี่ยนสีด่วนๆสแลมเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นสีนี้นะ สตาร์ รางวัลผ่านด่าน ไรเร่งด่วน พี่ขอดูฟังก์ชันก่อนแพ็คศูนย์บาทได้ไหน นะศูนย์บาท ซื้อแพ็คเก้าสิบเก้าสิบห้าบาทได้รับทันทีโอ้พระเจ้า ไปกดปิดไม่ได้ ไป กดปิดไงวะ เฮ้ยมันไม่ให้พี่มอลลี่กดปิดอ่ะ กดปิดไม่ได้ โอเค แล้วก็ สตาร์ นี่อะไร skill สัตว์เลี้ยงคุยกับคนชุดดำ เอ๋มันหนุ่มสาย dark นี่ว่า น้องๆเห็นว่าไง น่าเล่นไหมคะ ได้โปรดส่งอะไรมาก็ได้ที่ทำให้พี่มีความตื่นเต้น มากขึ้นกว่านี้แต่ตอนนี้ก็ตื่นเต้นพอสมควร โหสวยจังเลยอ่ะ เนี่ยเฮ้ยพระเจ้า อันนี้คู่รักของเราหรือเปล่าโอ้ พี่อุตส่าห์มาด้วยความสวยงามมาหาว่าพี่น่ารำคาญนี่มันหนุ่มสาย dark ของแท้เลยอ่ะก็จะเป็นอย่างนี้แหละก็คือก็จะไม่สนใจ เขาจะมองว่าสิ่งที่เราทำมันคือสิ่งที่มันปัญญาอ่อนในสายตาเขา อ้าวเป็นฉันอัศวินตกต่ำพี่มาสู้กับอัศวินตกต่ำ โอ้พระเจ้า เออ ไม่เป็นไรอ่ะ เจ็บไปเลย ใช่ไหม ตืดตืดตืดทับ ทับทิมข้าวแต้นคืออะไรวะอ๋อนั่นนั่นคนเหรอ อุ้ยตายน่ารัก อุ้ยมีความน่ารักสูง อุ้ยตายคนเยอะด้วย เออ คนนั้นเขาวิ่งเอาอะนะ เขาไม่ยอมขี่น้องแงวเหมือนพี่มอลลี่ เออ อยู่ๆก็เลเวลสิบสองแล้วนะ ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำ quest ไปเรื่อยๆ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็เราต้องทำ quest ไปแล้วได้ ชุด costume ใช่ไหม อืม ก็สวยดี เดี๋ยวพี่ดูอารมณ์ก่อนว่าพี่จะเล่นได้นานแค่ไหน เฮ้ยคนนั้นใส่ชุด costume โอ้เขาใส่ costume กันหมด โบนัส โบนัสอะไรจ๊ะ โอ้เช็คอิน โอ้ย อย่าเพิ่งฉันดูโฆษณาไม่ไหวแล้ว สวม พัน costume เลเวลสิบสาม up level up สามเวล อะ เรียบร้อยแล้วก็ แดนสตาร์ อะ เดี๋ยวพี่จะเอา costume แล้วพอและ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ว่าจะชอบเล่นกันหรือเปล่า มันไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นให้พี่มอรี่รู้สึกว่าไอ้นั่นขึ้นมาได้ นะ มันควรที่จะมีแบบว่าฉากหนุ่มหล่อหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง หรืออะไรที่มันน่ารักเวอร์แบบว่า โอ้โห ราชากิ้งก่า อุบาทจุง ไอ้ ทำไมนายมันตัวบอสที่หน้าตาน่าเกลียดขนาดนี้ล่ะ อย่าทำมาใกล้ฉันนะ น่าเกลียดจะแลบลิ้นมาเลียเราหรือเปล่า โอเคค่ะ ก็ อืม ประมาณนี้ชอบไหมล่ะคะ <laughs> พี่ก็บ้องแล้วนะ ไอ้พี่ชอบไอ้ตัวเล็กเนี่ย ไอ้เถอคันหาหัวใจ พี่รู้สึกว่าพี่เก่งกาจขึ้นนะ พี่มีความเก่งกาจขึ้นเยอะเลยล่ะ พระเจ้า ทำไมตัวคนมันเหมือนกันหมดเลยอ่ะ มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไร คอสตูม พี่จะเปลี่ยนแปลงแล้ว เปิดใช้จ้า ไม่ <laughs> มันก็สวยขึ้นนะ จากที่ไม่สวยมันก็สวยเพิ่มมากขึ้น อ่า โอเค เออ แล้วฉันจะเดินไปไหน นี่ สวยไหม ก็ติดขม โอ้พระเจ้า หูสวยอะ เออ ถ้าใส่ออกมาก็โอเคนะ ก็ดูเข้าท่าอยู่เหมือนกัน อ่ะ แต่เอาแค่นี้ไปก่อน เอาประมาณเนี้ย โอเค โอเค ตามเนี้ยค่ะ ถ้าชอบก็มาเล่นนะ ชื่อเกม Shining อะไร Iceland ป่ะ Shining Iceland มั้ง อืม ไอ้